มาวางแผนทองกันนะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ เอ่อ เริ่มแรกคือเรามาที่ time frame month ก่อนเนาะ time frame ใหญ่นะครับ เราจะเห็นว่าราคามีการปิด เอาเนื้อปิดไส้ เอาเนื้อปิดไส้ได้ตลอดเนาะ อันดับที่หนึ่งก็คือเราจะมาหาแท่งที่ปิดและทำผลงานล่าสุดก็คือแท่งนี้นะครับ พอแท่งนี้เราก็ตีกรอบว่าโอเค แท่งนี้คือแท่งแรง buy ล่าสุดนะ ของ time frame month เนาะ โอเค ก็คือเกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มใหม่นั่นแหละใน time frame month เพราะฉะนั้นราคามีสิทธิ์ที่ย่อลงมาในโซนนี้แล้วค่อยขึ้นหรือจะขึ้นเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือพอพอเกิดแท่งเขียวเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าณราคาปัจจุบันเนาะ มีแท่งแดงที่กำลังเดินทางอยู่อีก แปด วันถึงจะจบเนาะ มีการจิ้มลงไปแล้ว แล้วมีการถอดไส้ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าราคาจะลง หมายถึงว่าราคาจะกลับตัวแล้วอ่ะต้องมีการทำปิดเนื้อแบบนี้ เพราะว่าเป็นกลุ่มนักลงทุนที่เปลี่ยนใจนะครับ ต้องปิดเนื้อเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าปิดไส้แบบนี้จะเกิดการเป็น sideway เนาะ ถ้าเกิดว่าจบแบบ sideway แบบนี้เราจะตี กลุ่มนักลงทุนย่อยภายใน week อีกหนึ่งอันก็คือตัวนี้ เมื่อแท่งจบแล้ว เพราะฉะนั้นณตอนนี้แท่งยังไม่จบเราเลยไม่ตีนะครับ พอพอเราได้ลักษณะกรอบกลุ่มนักลงทุนกลุ่มนี้แล้วเนาะนะครับ เราก็ไปดูว่าโอเคแล้วไอ้แท่งแดงเนี้ยมันจะลงมาปิดเนื้อหรือมันจะปิดแค่ไส้แบบนี้ แล้วเราสามารถ buy ขึ้นไปหากรอบสีขาวข้างบนได้ไหมนะครับ เราก็ drop ไปที่ time frame week drop ทีละหนึ่ง time frame พอเรา drop มาที่หนึ่งพอเรา drop มาที่ time frame week เนาะไปที่ time frame month ก่อน ถ้าเกิดว่าไอ้ไส้เนี้ยมันจะกลับตัวขึ้นไปหาเราสามารถ buy ในกรอบแดงได้เอ้ยกรอบขึ้นไปหากรอบขาวข้างบนได้ แสดงว่าถ้าเรา drop ไปที่ week มันต้องเกิดกลุ่มนักลงทุนขา buy กลุ่มที่หนึ่งและ เราก็สามารถย่อ buy ได้เนาะเราก็เลยไปดูที่ week ปรากฏว่า week ยังไม่เกิด และเกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell ตัวนี้มา แสดงว่าตอนนี้ กลุ่มนักลงทุนถึงมันจะเป็นกลุ่มของ time frame นี้ก็ตาม แต่ว่ายังคงคุมราคาอยู่ก็คือมีกลุ่มนักลงทุนขา sell อันเนี้ยคุมราคาอยู่ ยังไม่สามารถกลับตัวขึ้นได้นะครับ เราก็เลยให้ความสำคัญกับการเดินทางของ week มากกว่า ถ้า week โอเค week ขึ้นไปทำผลงานได้แบบนี้ แสดงว่าราคามีสิทธิ์ที่เราจะย่อ buy ขึ้นไปหากรอบสีขาวตรงนั้นได้ของ time frame month และราคามีสิทธิ์ที่จะกลับตัวขึ้นแล้วนะครับ โอเค คราวนี้พอเราได้กรอบ week เนาะก็คือกลุ่มนักลงทุนขา sell ล่าสุดคือตรงนี้นะครับ เราไปดูซิว่าโอเค ราคาเนี่ยมันต้องเกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell กลุ่มที่ขา buy กลุ่มที่หนึ่งใน time frame H day แน่นอนเลย เพราะว่าราคามันขึ้นเอ่อมันขึ้นไปย่อลึกเนาะแล้วก็เข้าโซนที่เราจะย่อ buy ได้แล้วก็คือโซนนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เราย่อ sell โทษทีนะครับ ย่อ sell ถ้าเกิดว่าเราจะย่อ sell ตรงนี้ได้เนาะ เราจะย่อ sell ตรงนี้ได้จริงๆ ต้องเกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell นะครับ กลุ่มที่หนึ่งใน time frame day เราถึงจะย่อ sell ได้เนาะ เราก็ไปดูว่าโอเค แล้วไอ้แท่งเขียวๆเนี้ยมันมีมั่งหรือยัง หรือว่าเราต้อง buy ขึ้นไปดี แล้วมันจะขึ้นไปปิดเนื้อได้เนาะ เราก็ไปดูว่าใน time frame day เป็นไง พอเรามาดูที่ time frame day เนาะ ยังไม่มีกลุ่มนักลงทุนขา sell กลุ่มที่หนึ่งได้เลย และถ้าเกิดจะเกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell กลุ่มที่หนึ่งต้องชนะแท่งนี้นะครับ และแท่งนี้คืออะไร แท่งนี้คือแท่งแรง buy ล่าสุดของ time frame day เนาะนะครับ โอเค เรายังให้ความสำคัญว่าโอเค เกิดนักลงทุนขา buy กลุ่มที่หนึ่งใน time frame day ยังคงย่อ buy อยู่นะครับ คือถ้าไม่ลงมาลึกก็ไปเลยนะครับ อย่างนี้เนาะ เราก็ตีไว้ว่าโอเค มีตรงนี้แป๊บนึงนะครับอ่ะโอเค เราก็ไปดูว่าราคามันจะย่อลึกไหม หรือว่าราคามันจะไปเลยเนาะ ถ้าเกิดจะย่อลึกแสดงว่าใน เอช สี่ ต้องเกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell กลุ่มที่หนึ่งใน เอช สี่ ราคาจะย่อลึก แต่ถ้าไม่เกิดเนาะ แล้วมีแท่ง confirm แสดงว่าราคาจะไปต่อ เราไปดูที่ time frame เอช สี่ ปรากฏว่า เอช สี่ เนาะ อันนี้คือกลุ่มนักลงทุนล่าสุด เห็นไหมครับ อันนี้ทำผลงานแค่เสียบไส้แสดงว่ายังคงอยู่ใน sideway อยู่นะครับ ถ้าราคาจะขึ้นต่อต้องมีแท่ง confirm คือต้องมีการชนะตรงนี้ อ๋อ ได้แล้วครับ แป๊บหนึ่งโอเค มาดูกันต่อเนาะ ณ ณ ราคาปัจจุบันคือเมื่อกี้เรามาจาก day เนาะนะครับ day อันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ อ่า day day แท่งแรง buy ล่าสุดคือแท่งนี้เนาะ อันนี้คือแท่งที่เดินทางอยู่ เราอยากรู้ว่ามันราคามันจะขึ้นไปเลย หรือราคามันจะย่อลงมาในโซนเราก่อนเนาะ เราก็ไปดูที่ time frame เอช สี่ ปรากฏว่าใน เอช สี่ เนาะ เกิดการ sideway นะครับ แท่งนี้คือแท่งกลุ่มนักลงทุนย่อยของ time frame เอช สี่ ถ้าจะขึ้นต่อต้องมีแท่ง confirm นะครับ โอเค เนาะ คราวนี้แท่งหลักของใน เอช สี่ ยังคงเป็นแท่งนี้อยู่ดีนะครับ เราก็ตีไว้ด้วยนะครับ แบบนี้ อันนี้คือหลักเนาะ เพิ่มขนาดนิดนึงก็ได้ แบบนี้เราจะได้รู้ คราวนี้เราก็ดูว่าโอเค แล้วราคา ตอนนี้มันอยู่ตรงกลางกำลังเดินทางขึ้นไปหาโซนบนเนาะ เราอาจจะรอให้โซนบนเนี้ยแล้วแท่ง เอ่อ เอช สี่ มันเพิ่งเปิดแท่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าราคามันจะขึ้นไปข้างบนหรือมันจะลงมาข้างล่าง เราก็ต้องไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง นะครับ พอเรามาดู เอช หนึ่ง เนาะ เราจะเห็นว่าโอเคนะ ราคาปัจจุบันมีแท่งแรง buy ล่าสุดคือแท่งนี้ ถูกไหมครับ เนาะ แล้วไม่สามารถ อ่ะ สามารถไหม ไม่สามารถ เกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell กลุ่มที่ หนึ่ง ได้มีการถอดไส้เนาะเราสามารถ buy ขึ้นไปหาโซนบนได้นะก่อนหน้านี้มันมันใน time frame เล็กอะมันดันราคาขึ้นไปแล้ว แล้วเริ่มมีการถอดไส้แสดงว่าปะทะตรงนี้แล้วนะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าเกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell นะครับ อีก สี่ นาทีเนี่ย ถ้าเรา drop ไปเจอกลุ่มนักลงทุนขา sell เนาะเราจะ sell มาหากรอบสี ฟ้านี้ได้ หรือเราจะรอให้ลงมาถึงกรอบสีฟ้าแล้วมีการถอดไส้เกิดกลุ่มนักลงทุนขา buy กลุ่มที่ หนึ่ง ใน time frame เล็กแล้วเรา buy ขึ้นไปก็ได้นะครับ อันนี้คือแผนเนาะเราต้องดูก่อนว่าแท่งนี้จะจบยังไงนะครับ เราลองขอเข้าไปส่องใน time frame เล็กนิดนึงว่าเกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell กลุ่มที่ หนึ่งไหมนะครับอ่ะลองดูปุ๊บพอเราเข้ามาดูเนาะเราจะเห็นว่าโอเคนะราคาปัจจุบันมันเริ่มมาจากแท่งแท่งนี้คือแท่งหลักใช่ไหมครับ เพราะว่าแท่งนี้ปิดไม่ได้เนาะราคาเดินทางภายในไม่สามารถปิดตรงนี้ได้ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีกลุ่มนักลงทุนขา sell ใน time frame สิบห้า นาทีหรือ เอ็ม ห้า เราสามารถ sell ได้ไหม sell ได้นะครับโอเคใน time frame ย่อยเนาะเกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell ตรงนี้เป็นการเดินทางย่อยนะครับเนาะอ่าเราสามารถ sell ลงมาได้แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าราคาจะลงต่อต้องปิด เนื้อกับแท่งแดงนี้อีก สาม นาทีต้องปิดเนื้อกับแท่งแดงนี้แล้วเราค่อยหาจังหวะย่อ sell อีกทีนึงก็ได้ นะครับโอเคอันนี้คือแผนทองเนาะ